มาเก็บผักขา กินกับตำบักหุ่งครับพี่น้อง มีดก็บ่ได้เอามา เก็บมือเปล่าเลย เจ็บหนาม ตำบักหุ่ง ผู้ใดผู้เอามาแต่สังฆทานครับ ก็เลยอยากกินกับข้าวปุ้น งามงาม เอาผักกระถินนำ แต่แนวเหม็นๆ พอแล้ว มาแวะเบิ่งบักเขียบครับพี่น้อง สิบิดไปบ่ม โอ้ย สุกแล้วตัวเนี่ย <coughs> ใกล้สิเบิดแล้วล่ะครับ ค่อยบิดดีกว่า เอาแต่หน่วยสุกๆ เบิดแล้วบ่ เก็บยอดผักไซไปกินกับกันนะ กับอยู่เทิงยอดพุ้นอีกสองหน่วยพี่น้อง จั่งสิบิดเอา ไป ไปกินตำบักหุ่งครับ เก็บเอาใบขิงกันพี่น้อง ใบขิงกินกับตำบักหุ่งแซ่บเด้ครับ พันกับตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งต้องเป็นตำบักหุ่งบ้านๆ ครับ บ่ใส่น้ำตาล ที่พันกับใบขิงอะ มันสิเข้ากันแฮงครับ พอละซ้ำ ไปเอาบักกระถินครับ แต่ทางอื่นเพิ่นเอิ้นบักเกษตรครับ เบิ่งติล่ะพี่น้อง หน่วยมันน่ะ เอาหน่วยแก่นะ พอได้ไปหูดกิน โอ้ย มดแดงคือหลายแท้ล่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง มดแดงเต็มบัดนี้ เอาจักถ้วนก่อนครับ พี่น้องได้มาแล้ว มาหูดกินกับตำบักหุ่ง แวะเบิ่งบักเขียบต้นนี้กันนะ สุก สิมาบิดไปให้มันเบิดนะครับพี่น้อง เพราะว่าสิเอาไว้ให้ป้ากับลุง มาแต่แคนาดานำ มันเอาไปบ่มล่ะครับ เอาไว้ให้มันสุก เอาไปปอกนะครับ แล้วก็เอาอัดฟรีซไว้นะครับ ใส่กล่องไว้เนาะ ป้ากับลุงเพิ่นอยาก นี่ครับ สิมาคอยเก็บเล็มเอาครับ อยู่สูงมันบ่เป็นเด้พี่น้อง เป็นน้อยๆหนึ่งอยู่สูง มันเป็นอยู่ล่างเบิด พุ้น เก็บ ผู้ใดมาก็เก็บครับ กับหน่วยเทิงพุ้น พุ้นครับ ไปพี่น้องไปกินกัน มาพี่น้อง ตำบักหุ่งผักหลายๆครับ ผักกระถิน ข้าวปุ้น ไข่นะครับ แนวแก้เผ็ด บักเขียบ อย่าไป อย่าไป กับผมซื้อโครงไก่มา มากินกับตำบักหุ่งพี่น้อง จ้า สวัสดีจ้า น้องไอสิไปไสคะ นี่คือมุมเมาค่ะ น้องไอสิไปไส ไปกินปิ้งตับไป ลุงซื้อปิ้งตับมาให้อันไป บายบายก่อน บายบาย จุ๊บด้วย จุ๊บด้วย จุ๊บลุงด้วย ไป ไปกินข้าวเด้อ ไปกินข้าวหายาไป สวัสดีพี่น้อง มา <coughs> ผมว่ามันบ่ค่อยนัว ผมสิเติมปลาแดกอีกนะ ปลาแดกพี่ใหม่นะครับ ตำบักหุ่งบ้านๆเด้พี่น้อง บ่แม่นตำบักหุ่งซื้อนำร้านเด้ ตำบักหุ่งผู้เฒ่าไปสังฆทานนะครับ ใบขิง หอมเข้ากันนะพี่น้อง เตรียมปลาให้ข้าวปุ้นครับ ตำบักหุ่งแนวเนี่ยพี่น้อง มันยุบกับผักบ้านๆ แซ่บครับ เก็บผักมาหลาย แต่จักสิกินกับผักหยังแหน่ ผักกะ ทางอื่นเพิ่นเอิ้นผักเกษตรเนาะ บ้านผมเอิ้นในผักกฐินครับ เจอกันครับ เจอกันแฮงครับ เห็นแล้วมันเห็นบ่ล่ะพี่น้อง บ่ได้กินโดนพี่น้อง ใบขิงกับตำบักหุ่ง กินให้มันส่วงไข้พี่น้อง ผักขา แนวแก้เผ็ดเฮาก็มีครับ มันต้องเป็นตำบักหุ่งตำเองพี่น้อง มันจะห่อใบขิงแซ่บ ตำบักหุ่งแบบบ้านๆ บักกะถินต้องปอกไว้เนาะพี่น้อง มันจั่งสิกินทันแซ่บ ข้าวปุ้นต้องกินกับน้ำปลาครับ ค่อยตำบักหุ่ง ยุบเบิดเหรอ คาวเดียว บ่หลายพี่น้อง โอ้ย เผ็ด บ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บเด้พี่น้อง ตำบักหุ่งก็ได้ มันต้องเผ็ดแหละเนาะ มีแต่แนวเหม็นๆ ผักขา ผักกระถิน แซ่บคัก โอ้ย เป็นไข้ก็อยากกินอิหยังแซ่บๆ เผ็ดๆ เด้อพี่น้อง ว้า เผ็ดอยู่ กินโครงไก่ก่อน โครงไก่ทอด โอ้ย เบิดแล้วพี่น้อง บ่ได้แกะกินซ้ำ บ่ทันใจ ต้องแกะไว้เนาะพี่น้อง คำสุดท้าย ผักขา พี่น้องก็สิว่า กินแต่ตำบักหุ่งให้เบิ่ง แนวคนมันมักเนาะพี่น้อง จักสิว่าจั่งใด บ่มีคลิปหยังให้เบิ่งเนาะ บ่ได้ไปไสครับ อยู่เฮือนก็สิเฮ็ดเวียกกินข้าวล่ะ แก้เผ็ด ยังเอามาตำตำบักหุ่งอีก แก้เผ็ดก่อนครับ บักเขียบ สุกคาต้นแซ่บเด้อพี่น้อง หวาน หน่วยนี้บิดมาว่างหั้นนี่ครับ บ่ทันใหญ่ ผมมักประมาณนี้ล่ะ มันบ่เละคักเนาะ ถ้าสุกโพดมันหวานโพดครับ ผู้เฒ่ากินกับข้าวเด้อพี่น้อง ขออภัยมือเปื้อนเด้อครับ ฉ่ำแฮง โอ้ย เซาเผ็ดเลยเด้อพี่น้อง เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยครับ เอาละครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ผมกะสิได้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่อง ThorUbon KhonBanKhame นำเด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ ณ โอกาสนี้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย